รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวครับ และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปพร้อมอยู่แล้วเราไปชมกันเลย
นักร้องที่ผมจะเอามาแข่งขันคนต่อไปเป็นอดีตนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแต่ปัจจุบันหันตัวเองมาเป็นนักร้องครับมาพบกับน้องมัตซี่
สวยจังเลย
น้องมัตซีนะครับแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะมัตซีสุนิสาค่ะ ชื่อจริงสุนิสาวงศรีแก้วนะคะ
นี่พูดเร็วเสียงดังฟังชัดเป็นนักฟุตบอลทีมชาติด้วย
ค่ะ ค่ะ
ติดทีมชาติอยู่กี่ปีครับ
อยู่5 ปีค่ะ
เป็นทีมชาติอยู่5 ปีใครสอนเตะบอลลูก
คุณพ่อค่ะ
โอ้โหแล้วรุ่นพี่แถวบ้านแนะนำให้ไปเข้าโรงเรียนกีฬา
ใช่ค่ะ โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ท้อไหมกว่าจะได้เป็นทีมชาติ
ท้อมากเลยค่ะ ตอนนั้นอยู่ตอนม.5 ค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนเพื่อนน่ะติดกันหมดแล้ว แต่ว่ามัตซีไม่ติด ก็เลยโทรหาพ่อบอกว่าพ่อคงไม่ไหวแล้วแหละ เส้นทางนี้ มัตซีขอเปลี่ยนอาชีพไปเป็นพยาบาลได้ไหม คุณพ่อก็โอเคไหนๆก็แบบเรียนมาสุดๆแล้วเล่นมาสุดๆแล้วมันไม่ติดก็คือเลิกไปใฝ่ดีทางอื่น ทีนี้อยู่ดีๆโค้ชมาสเตอร์กั้งก็เลยเข้ามาทำทีมใหม่ค่ะกับคุณตุ๋ย ก็เลยมีแรงฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปสอบใหม่คัดตัว แล้วก็ติดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับใช้ชาติมาอยู่5 ปีทีเดียว
ใช่ค่ะ
แมตช์ที่เล่นที่เรียกว่าประทับใจที่สุดคือแมตช์ไหนอะไรยังไง
แมตช์เตะกับเวียดนามค่ะ ชิงแชมป์อาเซียนค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ ปีนั้น2000เท่าไหร่
2011 ค่ะ ค่ะ
2011เอาละนี่ในฐานะเป็นรุ่นพี่ด้วย แนะนำใครที่อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติหน่อยต้องทำไงบ้าง
ในส่วนตัวของมัตซีนะคะ เอาแบบว่าแบบมัตซีติดทีมชาติกว่าจะผ่านอะไรมาบ้างก็คือ คุณพ่อให้เดาะบอลเนี่ยถึง 100 ถ้าเกิดไม่ถึงก็คือไม่ต้องกินข้าวกินน้ำก่อนที่จะมาคัดโรงเรียนกีฬา แล้วก็พอติดทีมชาติแล้วเราต้องนอนโทรศัพท์ต้องเก็บก่อน2 ทุ่มค่ะ
ไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วก็กินอาหารครบ5 หมู่ ขนาด5 หมู่ขนาดนี้ยังเตี้ยขนาดนี้เลยนี้ยังเตี้ยขนาดนี้เลย ค่ะ
แต่ว่าเก่งไงสมัยเราไปแข่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมเอเชียด้วยกันอะไรก็แล้วกันคนไทยนี่ฟุตบอลหญิงตัวเล็กที่สุดเลยเมื่อก่อน
ค่ะ ค่ะ
เล็กตลอดของเขาจะสูงสูงสูงเขาคัดตัวมา
ค่ะ
ของเราที่ตัวไซส์ขนาดนี้ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมหนูถึงชอบเล่นฟุตบอลนะเพราะอะไรอะลูก
เพราะว่าคุณพ่ออยากให้เป็นนักฟุตบอลแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า ไปเข้าโรงกีฬาจังหวัดชลบุรีคือค่าเทอมก็ไม่ต้องจ่ายค่ะค่าห้องก็ไม่ต้องจ่ายค่าเรียนไม่ต้องจ่ายทุกอย่างไม่ต้องจ่ายคือฟรีหมด
มันเรียนฟรีไง
เอาเดี๋ยวที่พ่ออยากให้เป็นแล้วตัวเราเองเราชอบหรือเปล่าล่ะ
ตัวเราตอนแรกก็คือชอบพ่ออยากให้เป็นอะไรคือเราชอบด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราชอบด้วยนะตอนนั้นนะคะคือรุ่นพี่เขาไปแล้วเราก็อยากไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ หนูเล่นตำแหน่งอะไร
แบ็คขวาค่ะ
อ๋อแบ็คขวา
รู้เหรอแม่แบ็คขวา
ค่ะ
ไม่รู้หรอกผมก็ออกไปกันแน่
<laughs> กองหลังมีสีด้านอยู่ตรงนิ้วก้อยหนูเนี่ยค่ะแบ็คขวาใช่ค่ะ
แล้วทำไมพ่อไม่มีลูกชายเหรอคะ
มีค่ะคุณพ่อมีลูกชาย
แล้วทำไมไม่ให้ลูกชายเป็นทีมชาติทำไมมาเอาดันลูกสาวไปเป็นทีมชาติ
หนูเป็นคนโตไงคะ
อ๋อเป็นลูกสาวคนโตแกก็เลี้ยงมาอยากให้เป็นตัวอย่างให้น้องๆดูแล้วมีน้องคนไหนติดทีมชาติอีกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้17 ปีอยู่รอคัด19 ปีค่ะ
อ๋อแต่คุณพ่อก็อยากให้เป็นทีมชาติอีกเหมือนกันรับใช้ชาติทางด้านนี้เลยแล้วมาเกี่ยวอะไรกับการร้องเพลงเนี่ยตอนนี้หนูอะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปซีเกมอะค่ะหนูออกจากทีมชาติเหมือนว่าเรารู้สึกว่า เราอยากหาเส้นทางใหม่เราอยากเดินเส้นทางใหม่อย่างเงี้ยค่ะคือเราออกตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่เราก็ออกเลยอะค่ะ
อายุเราเกินป่ะอายุเราเกินนี่อย่างหมายความว่าทีมชาติอ่ะส่วนใหญ่เขาจะมีเกณฑ์นักกีฬามันจะมีเกณฑ์อายุถ้าจะเล่นแข่งขันในระดับโลกระดับประเทศพอมันเกินอายุมันหน่อยดึงเนี่ยมันก็เล่นไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ผู้ชายอาจใช่ค่ะแต่ผู้หญิงไม่ใช่คือชุด
ผู้หญิงไม่มีเหรอ
ค่ะคือชุดใหญ่ก็คือแล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นแข็งแรงยังเล่นได้เลย
เล่นไหว ถ้าไหวอยู่ก็ได้
ค่ะ
แต่ทีมชาติไทยเราอะตัวเข้าเธอนะแล้วไปเจอบราซิลไปเจอเยอรมันของผู้หญิงอะนะ
ใช่ค่ะ
คนละเรื่องเลยครับตัวสูงกว่าผมอีกครับ
คนละเรื่องเลยแล้วแรงปะทะจะยังไงอะคือ
ก็ความแข็งแรงค่ะเข้าเวทตลอดแล้วก็วิ่งค่ะ
ใช้ความ
เคยเจอไหมทีมยุโรปอะ
ซ้อมหนักเคยเจอค่ะ
เจอกับทีมอะไร
อิหร่านก็สูงเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อิหร่านสูงสูงมาก
ก็เท่าที่สังเกตเวลาเขาแข่งกันนะครับเขาวิ่ง29จะเห็นพวกเราซอยกันประมาณ19
<laughs>
แต่สู้เขาหน้าดู
แต่คนเราอาจจะได้เร็วก็ได้เหมือนแมสซี่อย่างเงี้ยนะตัวเล็กแต่ได้เร็วไง
นี่ก็ประมาณนั้นแหละ
ใช่ค่ะได้คล่อง
แล้วตัว มัสซีเคยได้รับบาดเจ็บอะไรไหมอ่ะ
เคยค่ะ เอ็นเข่าฉีกค่ะ